ตัดภพตัดชาติด้วยการภาวนา เพราะการจะตัดภพตัดชาติได้อย่างเต็มที่อย่างเด็ดขาดนี้จะต้องเกิดจากการภาวนา ไม่ได้เกิดจากการ รักษาศีลไม่ได้เกิดจากการทำบุญทำทาน การทำบุญทำทานการรักษาศีลนี้เป็นการเปิดทางให้พวกเราได้ไปปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่นั่นเอง ถ้าเราไม่ทำบุญทำทานไม่รักษาศีล ทางที่จะไปสู่การภาวนานี้จะถูก ปิดกั้นเอาไว้เป็นนิวรณ์ กามฉันทะเป็นต้น เป็นนิวรณ์ขวางการปฏิบัติธรรมของพวกเรา เราจึงต้องเปิดทางด้วยการทำบุญทำทาน เปิดทางด้วยการรักษาศีลแปดกันจะภาวนาในขั้นต้น ก็ต้องมีเครื่องเปิดทางของการภาวนา คือการทำใจให้สงบนี้ก็ต้องมี เครื่องเปิดทางเหมือนกัน เครื่องที่จะมาเปิดทางให้เราทำใจให้สงบได้ก็เรียกว่าสติ ถ้าไม่มีสตินั่งสมาธิไปก็ไม่สงบนั่งไปก็คิดไป ฟุ้งซ่านไป ดังนั้นก่อนที่จะนั่งได้เราต้องมีสติเปิดทางก่อน สติก็คือต้องมาหยุดความคิดต่างๆให้ได้ก่อน ถ้าเรายังหยุดความคิดไม่ได้เวลานั่งสมาธิมันก็จะนั่งคิดไปเรื่อยๆ แทนที่จะนั่งดูลมมันก็ไปนั่งคิดถึงคนนั้นคนนี้แทนที่จะนั่งบริกรรมพุทโธพุทโธมันก็จะไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถ้านั่งแบบนั้นก็จะเหมือนกับไม่ได้นั่ง นั่งไปแล้วก็ไม่ได้ผลนั่นเองจิตจะไม่สงบ ถ้าไม่หยุดความคิดถ้าไม่สามารถหยุดความคิดได้ ดังนั้นเบื้องต้นก่อนที่เราจะมานั่งสมาธิกันให้เกิดผล เราต้องเจริญสติก่อนต้องสร้างสติขึ้นมาก่อน วิธีสร้างสติก็คือให้เรา หยุดความคิดต่างๆด้วยการคิดอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธไป ถ้าเราพุทโธพุทโธไปเราก็จะคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ หรือถ้าเราไม่บริกรรมเราจะใช้การจดจ่อ ดูการทำงานของเราก็ได้ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็ให้ใจเราจดจ่อเฝ้าดูงานที่เราทำอยู่ งานที่ไม่ต้องใช้ความคิด เช่นงานล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอาบท่า รับประทานอาหารแต่งเนื้อแต่งตัว หรือเดินจงกรมเนี่ยเป็นงานที่เราใช้ในการเจริญสติ ให้เฝ้าดูงานที่เรากำลังทำอยู่ อย่าให้มันไปคิดถึงเรื่องอื่น ถ้าเราควบคุมความคิดได้บังคับให้มันอยู่กับงานที่เรากำลังทำอยู่ได้ เวลานั่งสมาธิเราก็จะนั่งแล้วสงบได้ ดังนั้นขั้นต้นต้องหัดหยุดความคิดด้วยพุทโธก็ได้หยุดความคิดด้วยการจดจ่อเฝ้าดูการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายไปอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา จนถึงเวลาที่เราหลับเรานอน อย่าปล่อยให้ใจคิดเรื่อยเปื่อยเหมือนเมื่อก่อน เราจะควบคุมมัน ใจนี้เป็นเหมือนลิงถ้าเราอยากจะให้มัน ไม่ไป เล่นไปเที่ยวเราต้องเอาเชือกมาผูกมามัดมันไว้ ถ้ามีเชือกมาผูกมามัดมันไว้กับต้นไม้มันก็จะไปเที่ยวเล่นไม่ได้ใจของเราถ้ามีสติผูกเอาไว้มันก็จะคิดปรุงแต่งไม่ได้ พอมันไม่สามารถคิดปรุงแต่งได้มันก็จะต้องนิ่งมันก็จะต้องสงบเท่านั้นเอง และการที่จะให้มันนิ่งให้มันสงบอย่างเต็มที่ก็ต้องไม่ให้มันทำอะไรเลย ถ้าเรายังเคลื่อนไหวอยู่ทางร่างกายใจก็ยังต้องทำงานอยู่เพราะผู้ที่สั่งให้ร่างกายเคลื่อนไหวก็คือใจนั่นเอง เราจะเดินจะนั่งจะยืนจะทำอะไรนี้ใจเป็นผู้สั่งเป็นผู้กำกับ ถ้าเราอยากให้ใจพักใจหยุดทำงานเราก็ต้องนั่งเฉยๆนั่นคือสาเหตุทำไมเราจึงต้องนั่งสมาธิ ทำไมเดินจงกรมจึงไม่สามารถทำให้เราได้สมาธิกัน เพราะขณะที่เดินนี้ใจยังต้องทำงานอยู่ ใจยังต้องสั่งการสั่งให้ร่างกายเดินไปเดินมาเลี้ยวกลับไปกลับมา เดินไปข้างหน้าพอสุดทางก็สั่งให้หันกลับมานี่แสดงว่าใจยังทำงานอยู่ถึงแม้ว่าจะมีสติถึงแม้ว่าจะไม่ไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ใจก็ยังนิ่งไม่ได้ยังหยุดเพราะยังไม่ได้หยุดทำงาน จะให้ใจนิ่งเต็มที่ 100% จึงต้องนั่งเฉยๆพอนั่งเฉยๆแล้วทีนี้ใจไม่ต้องสั่งให้ร่างกายทำอะไรแล้ว ใจก็มีหน้าที่ควบคุมความคิดอย่างเดียวหยุดความคิดด้วยการบริกรรมพุทโธไป หรือด้วยการดูลมหายใจเข้าออกไปเพียงอย่างเดียว ถ้าไม่ไปคิดอะไรเดี๋ยวใจก็จะนิ่งสงบเป็นสมาธิขึ้นมา พอใจนิ่งสงบเป็นสมาธิก็จะเป็นอุเบกขา จะเฉยต่อความอยากได้พอเกิดความอยากขึ้นมาเราก็ใช้อุเบกขาสู้กับมันไปใช้ความอิ่มสู้กับมันไปบอกฉันพอแล้วฉันมีความสุขแล้วฉันไม่เดือดร้อนกับการที่จะต้องไปทำตามความอยากแล้ว ก็ไม่ต้องทำตามมัน พอไม่ทำตามมันต่อไปมันก็เลิกมาชวนเรา ต่อไปมันก็จะหายไป พอหายไปก็จะไม่มีใครมาดึงให้เรากลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกต่อไป พอเราตายไปแล้วร่างกายนี้ก็เป็นร่างกายสุดท้ายก็เรียกว่าชาติสุดท้าย ภพต่อไปไม่มีอีกแล้ว นี่คือกิจของ พระศาสนาผู้ใดที่สามารถปฏิบัติจนถึง ขั้นที่กำจัดความอยากต่างๆให้หมดไปจากใจได้แล้วก็ถือว่าเสร็จภารกิจ ท่านเรียกว่าวุสิตังบรมจริยัง กิจในพรหมจรรย์นี้ได้สิ้นสุดลงแล้วกิจของผู้ปฏิบัติธรรมคือผู้ทำทานรักษาศีลภาวนานี้ ได้มาถึงที่สิ้นสุดแล้ว ถ้าเป็นรถก็เป็นรถที่มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วถ้านั่งรถเมล์พอถึงป้ายสุดท้ายเขาก็บอกให้ลง เพราะรถไม่วิ่งไปไหนอีกแล้ว ฉันในจิตเมื่อได้กำจัดความอยากต่างๆด้วยการทำทานด้วยการรักษาศีล ด้วยการภาวนาแล้วความอยากต่างๆที่มีอยู่ในใจก็จะหายไปหมด เมื่อหายไปหมดก็จะไม่มีผู้ที่จะมาดึงจิตให้ไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายอีกต่อไป จิตก็จะอยู่ที่พระนิพพานไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด นิพพานก็คือที่มีแต่บรมสุขนั่นเองนิพพานังปรมังสุขขัง